เอาไปว่าเจ็บ ตอนนั้นตูสาวไปชนกับมินิคูเปอร์ อุ้ยตาย ตอนแรกก็ว่า อุ้ยตายแล้วรถอะไรอย่างนั้นไปชนหนักคือชิวๆแต่เห็นไป
เออ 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 เออ
นี่เขาก็
ทำไมบอก20 บาท20 บาทมัน100 บาทล่ะ ชื่อมวย
ผอผอผอ
20 บาท
เอาแหมสองเอาแหมสาวบาทมันจะได้ประกาศแหม
อะไรอ่ะนี่เราทำบุญกันนะคะคุณแม่ ก็จะมีกันแน่อ่ะยังกับหอบยังกับเสียยังกับอะไรนะ
ซื้อ airtime ซื้อ airtime
ซื้อ airtime กันหรือเปล่า
หามอยู่นะช่วงนั้น
ประโคกประเทศ
เออช่วงนั้นรอนบัจจิมีแห้งที่อี หิวปีค่ะ ขึ้นบน
ประสบการณ์หลอนน้ำท่วมเมืองน่านนะคะ
แต่
เอ๊ะ เชื่อมพดดิ อีเลยเจ้า
Oh my god
เออ อยู่เมินมาได้นะเจ้า ดิกน้ำนะเจ้า
เออไป
กำลังคุยถึงประสบการณ์น้ำท่วมเมืองน่านนะฮะ
ฮะ
ท่วมยังนัก
เดี๋ยวไปต่อ
เนาะ
อ๋อท่วมอย่างหนัก
ชวนป้าหนอมไป
มันทะลักเข้ามาเลยค่ะ
ต่อ
ท่วมจะนี่มาก่อนเลยนะเจ้า
เคยท่วมที่มาก่อนเลยค่ะ
สบายเสียงใครให้ก็ให้
ให้ไปร้องเพลงให้ฟัง ห้องไอ้ยาปีนั่นลงมาตัวปีเนี่ย
เออกันยามันผูกกันด้วย
กัลยาณี
กันระยะ
ผู้นะถามเพราะเตอะถ้าคนติดล่วงลับไปแล้วนะถนอมสีจำมัน เดี๋ยวเอาขนทิ้งลูกเขาหนีเอาผัว
จำได้ก็เป็นไหม
ไว้ ตุ๋ยแล้วก็ทิ้งไว้เลยไม่เป็นไร
ไอ้ต้นตั้งแต่สี่บน41ลงมา
เอาหัวทิ่มลงมาไม่ใช่บน
ค่ะ
บ๊ายบาย
กลับแล้ว
พรุ่งนี้มาใหม่นะจ๊ะ
มาใหม่ค่ะมาใหม่เออไปละไปละสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปละค่ะเชิด ซื้อแกงกินเหรอ
กินพรุ่งนี้เช้าแกงบอล
ซื้อแกงบอลนะ
เออไม่พรุ่งนี้ไม่มีสิ เอาสองถุงนะ40 บาท
ได้แกงบอลละ
พอละได้แกงบอล
สะใจ
เดี๋ยวเข้าตู้เย็นไว้เข้าตู้เย็นกว่าเสียอยู่
เอามาม้อนนึ่งอีกก่อน
ไอ้ชาติชัยมันชอบกิน
สู้ตายค่ะไม่หลับไม่นอน ไป มาแล้ว เพลงอะไรว่ามา จะร้องเพลงอะไรเนี่ย
อาจจะไม่ใช่นักร้องอาชีพนะฮะแต่ว่าพอดีคุณแม่เขาร้องขอมาว่าอยากจะ ให้รำลึกถึงท่านนะฮะยังอยู่นะฮะ
เออร้องสุดพลัง
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้
Good job.
หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้
ชอบไหมคะคุณแม่
ชอบค่ะ
ชอบ คุณแม่ชอบ
มะลงมะเร็งหายหมด
เลือกตุง
เลือกตุงได้เลยเจ้า
เอานี่หนึ่งอัน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ให้นะ เลือกเอา
ตุงค่ะ เอาแหมสองอันเจ้า
เจ้า เอาสีหยัง
เอาห้า เอาห้าอัน
สีขาว สีชมพู สีส้ม เอาฟ้าแดงนี่เนาะ
เจ้า
ไปแขวน
ไปแขวนค่ะ
นี่เปิดหลุมไม้ย่างให้คุณยายเหรอนี่นะ หลุมไม้ย่างให้คุณยาย
ดีใจ๋มากู้ปี๋ หันหน้าเปิ้นกู้ปี๋
นั่นน่ะ ตักเอาก็แล้วกั๋น
จ้ะ
โอ้ มะเร็งหายก็เพราะลูกสาวท่านนี่แหละ เปิ้นบ่หื้อกิ๋นหยัง อดหื้อยา นี่ขนาด เปิ้นถ่ายรูป
แล้วของทิตาลีอีกหนึ่งคันรถ
โอ้ สองคันรถ
แล้วก็ชุมชนมณเฑียรผู้สูงอายุอีกหนึ่ง เป็นสามคันรถ
เออ ป้า
ของป้าลีนี่เป็นคันรถแรกเลย
เจ้า ขอบคุณ
ได้ เจ้า อยากจะได้แรกๆ
เจ้า
ได้ มันเป็นที่หนึ่งแรกๆ
เจ้า
ไปป่วย สู้ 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 สู้
แข็งแรงอยู่เนาะ แข็งแรงดีเนาะ สู้ ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองขนาดนั้นนี่นะ แข็งแรง สู้ สู้ คุณยายอะ วัยรุ่นกับคนเฒ่าเนาะ 80 เป็นโอยยังไง ขอบคุณเจ้า
หลายวันแล้วมัน
ของป้าลีกับนายอุ๊ดเขาเอามาให้ โอ้ย
นะครับ เราเรียกว่าเป็นการขอขมา แล้วก็ไปขอพรผู้อาวุโส เขาก็จะนำขัน นำน้ำในขันของท่านนะครับ เอาดอกไม้มาแล้วก็ปะลงหัวของท่านนะครับ ไม่ใช่ ก็เชิญนะครับเชิญ ในช่วงนี้ท่านผู้อาวุโสเราก็จะมาร่วมนะครับ ให้พวกเราได้มีโอกาสขอพร
ครับเริ่มจากนั้นเลยครับขออนุญาตเข้าแถวเลี้ยงหนึ่งต่อคนเลยครับ วนจากทางด้านที่ขวาออกมาเลยครับทางขวาครับ
ขอขันใบนะครับ แล้วพร้อมกับ
เออเป็นแบบฝรั่งนะ สวัสดีค่ะ เสิร์ฟแล้วค่ะ ชีเสิร์ฟ เป็นไงคะ คั่วหน่อนะ
น่ากิน
อันเนี้ยคั่วหน่อไม้ส้มนะเธอ
หน่อไม้ส้ม
คือเมียงแต่เมียงหวาน แม่อย่ากินนะหน่อไม้ส้มไม่เอา
แม่กินอันนี้
เออกินยำวุ้นเส้นไป อาเทสิคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์คั่วหน่อไม้ส้ม อาหารแบบ advance มากเลยนะคั่วหน่อไม้ส้มเนี่ย
อร่อย
Yummy.
เออทำถึงใจนะ อ่ะคุณแม่ ตาคุณแม่ละ
หน่อไม้ส้มอร่อย
หอมดีนะ แม่ชอบกินอ่ะ ไอ้เนี่ยหน่อไม้ส้มเนี่ยแม่ชอบกิน
ล้ำกับเจ้า เออลาม นี่นะคะเสิร์ฟมาเป็นสุ่มเลยค่ะ
เราจะสุ่ม
เออถังไก่มาเลย อันนี้ก็เสิร์ฟมาเป็นสุ่มเลยค่ะ เออ
มันเกิดที่อย่างไรล่ะ
เนาะ
คือมันเกิด
กินอยากกินเย็น
ใจอยู่ในนั้นนะ
เป็นนมเส้นนะเจ้า
น้ำเงี้ยวใช่ไหม
อันนี้น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวนะฮะ เปิดเลยเจ้า เปิดพิธีเจ้า
จะมีควันออกมา
เออเลยหนึ่งสองสาม
เมื่อนั้นพระฤาษีก็เปิดพระอบออกมาเป็นพระรถเมลี เชิญค่ะ
แล้วละหนึ่งอัน แม่เปิดค่ะ อันนี้อะไรคะ
นี่อะไรครับหมู
อะไรนะ
เออเป็นจีน
อะไรนะ
ไปเก็บตรงนั้น
น้ำพริกข่าน้ำพริกข่า
อ๋อ จีนนึ่งน้ำพริกข่า โอ้อาหารขี้เหล้าขนาดจีนนึ่งน้ำพริกข่าเนี่ย อาจารย์สั่งอาหารเพื่อสุขภาพเหรอคะ อ๋อ ตัวสั่งอะไรเนี่ย
แซลมอน
แซลมอน
ปลาเอี่ยน
เชียสค่ะผอ
ดีลีมาก
อ่ะ ตำจอกหน่อยสิคะ ตำจอก ตำจอก
Welcome to Thailand again.
Yeah.
To น่าน again เนาะ
ขอต้อนรับคณะศรัทธาจากบ้านมณเฑียร
มณเฑียรมาคืนนะคะ ขอต้อนรับคณะศรัทธาบ้านมณเฑียรและบ้านพันต้นนะคะ นักร้อง แรงมาก นักร้องนิยมสุขนะคะ
ไปถึงงานแห่ ไปลงบ้านอภัย บ้านอภัย
อัน 5 บาทเนี่ยป้าเอ๋ย 20 บาท หนูว่าโอเคแล้วนะนี่ 5 บาท คณะศรัทธาบ้านมณเฑียรเจ้า อันนี้ถึงได้อีซูถึงขั้นมุดดินหนี ไปเต้นจนกระทั่งแบบปอกุ้งเผาอะเนาะ ร้านอะเนาะ ต้อนรับคณะศรัทธาบ้านพันต้นและบ้านมณเฑียรค่ะ หวาน หวาน หวานจนตัดขาเลยอะ
เดี๋ยวมาฟรีแบบขวดเปล่า สาวจะขวดเปล่านี่